โรงเรียนคลองปลัดเปรียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ตั้งอยู่ที่ 41/1 หมู่ 12 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ โรงเรียนคลองปลัดเปรียง ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2484 ซึ่งได้รับบริจาคที่ดินจากอาจารย์คล้าย พงษ์เวช ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการส่งเสริมนักเรียนมีความคิดและคิดวิเคราะห์ตามปรัชญาของโรงเรียน คือ ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งการเรียนรู้ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มารยาทดี มีวินัย ใจเอื้อเฟื้อ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา รักการอ่าน มุ่งมั่นเรียนรู้ คำขวัญของสถานศึกษา เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยีสู่สากล วิสัยทัศน์ โรงเรียนคลองปลัดเปรียง เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และมีคุณภาพตามมาตรฐาน นักเรียนรักการอ่าน รักการเรียนรู้ มีความภาคภูมิใจในตนเอง และความเป็นชาติไทย ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตสาธารณะ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านบุคลากร มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 15 คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นอนุบาล 23 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 130 คน รวมทั้งสิ้น 153 คน โรงเรียนคลองปลัดเปรียง ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนสำคัญที่สุด พัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ รักความเป็นไทย สู่ความเป็นพลโลก และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และได้ปฏิบัติตามความต้องการและความถนัดของตนเอง การดำเนินงานโครงการและกิจกรรม กิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โครงการพัฒนาห้องสมุดและกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการวันสำคัญ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโคดดิ้งหุ่นยนต์พื้นฐาน กิจกรรม English Camp กิจกรรมรถแดงแหล่งเรียนรู้ ค่าย STEM ตอนคิดแคนโค้ด จัดโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ผลงานของโรงเรียน มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 ระดับดี มีคะแนนพัฒนาการ 3% ขึ้นไป จากปีการศึกษา 2560 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ครูและบุคลากร ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขในปีการศึกษา 2562 จำนวน 10 ท่าน ได้รับเกียรติบัตรพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 อ่านออกเขียนได้ทุกคน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ระดับดี มีคะแนนพัฒนาการ3% ขึ้นไป จากปีการศึกษา 2561 ในวิชาภาษาอังกฤษ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ระดับดีมาก คะแนนเฉลี่ย50%ขึ้นไป และสูงกว่าระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ ได้รับคัดเลือกโครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษา ระดับเหรียญทอง โครงการเสริมสร้างความร่วมมือและกระบวนการเรียนรู้ สู่การยกระดับคุณภาพเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ผลงานของนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมวาดภาพระบายสี โครงการรวมพลคนแด ทำดีเพื่อพ่อ สานต่อแก้ปัญหายาเสพติด รางวัลชมเชย กิจกรรมการเขียนเรียงความ โครงการรวมพลคนแด ทำดีเพื่อพ่อ สานต่อแก้ปัญหายาเสพติด รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันทางวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปีการศึกษา 2562 เหรียญทองอันดับ 2 กิจกรรมต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69